สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ FC ทุกท่านนะคะ พอตื่นขึ้นมาก็ตามระเบียบกินนะคะ ตามระเบียบกินเด็กๆก็ลองให้กินเป็นกันตามระเบียบเขาก็กินอยู่นะคะเขากินอยู่บางตัวก็ยังกล้าๆกลัวๆไม่กล้าเข้าไปกินแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็กินนะคะ ขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกช่องทางที่เมตตาเด็กๆมานะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ กิจการงานก้าวหน้า สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ก็นุกก็ตอนเช้าก็จะเร่งรีบนะคะเร่งรีบให้เด็กๆได้กินกันให้อิ่มก่อนนะคะแล้วนุกก็จะเคลียร์เด็กๆที่ <laughs> ในกรงนะคะโอ้โห เคลียร์พวกเขาให้เรียบร้อยให้ได้กินอิ่มกันหมดนะคะทั้งในบ้านด้วยนะคะตอนนี้มันง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าหลังบ้านจะมาหน้าบ้านหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าบ้านนะคะเป็นหน้าบ้านเป็นบ้านยายด้วยนะคะแล้วก็ พอกินเสร็จนุกก็ นั่นเห็นไหมคะ <laughs> ถ้าเราไม่ยืนเฝ้าก็มีบ้างนะคะมีบ้างตามภาษาอันนี้ต้นเงินกินอิ่มแล้วก็มานั่งเฝ้าน้องๆอยู่ในกรง ก็น้องๆก็ต้องอยู่ในกรงก่อนนะคะเพราะว่าแม่จะรีบไปทำงานนะคะต้องอยู่แบบนี้ก่อนเพราะว่า นี่กุญแจนุกก็ล็อกไว้นะคะเพราะว่านุกกลัวว่ามันจะมีเด็กดื้อเด็กซนที่ไหนมาเปิดกรงแล้วน้องจะหนีนุกก็ต้องทำแบบนี้นะคะต้องทำป้องกันไว้ก่อนนะคะซึ่งน้องอยู่ได้นะคะนี่แม่เฟื่องก็มา เฝ้าลูกนะคะแม่เฟื่อง ก็ทุกคนก็มารวมกันที่หน้าบ้านนี่แหละค่ะนี่น้องที่ตาบอดก็กินแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ